สวัสดีค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ วันนี้นัทจะพามาชมบ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นอยู่ในโครงการของหมู่บ้านทิพย์มณี บางคูวัดปทุมธานีเส้นสามสี่ห้าเส้นบางคูวัด ใกล้ตัวเมืองปทุมธานีเดินทางง่ายสะดวกมากๆเลย ใกล้บิ๊กซีแมคโครโลตัสนะคะ ใกล้ตัวเมืองปทุมธานี ใครที่กำลังมองหาบ้านใกล้ตัวเมืองปทุมธานีแนะนำหลังนี้เลย หมู่บ้านทิพย์มณี ขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมห้องครัวและพื้นที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ ในบ้านจอดรถได้อีกหนึ่งคัน นี่เลยบริเวณหน้าบ้านพื้นที่จอดรถปูกระเบื้องให้เป็นที่เรียบร้อย มาชมด้านหน้ากันนี่เลย ในบ้านจอดรถได้หนึ่งคัน หน้าบ้านจอดรถได้อีก และด้านนอกก็สามารถจอดได้อีกหนึ่งคันนะคะ มาชมภายในตัวบ้านกัน ภายในตัวบ้านห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากเลยนะคะ ขนาดพื้นที่หลังนี้คือ ยี่สิบ ตารางวาเลยทีเดียว ได้ห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมห้องนอนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องน้ำกว้างมาก ใครที่ชอบห้องน้ำสไตล์กว้างๆ แนะนำหลังนี้ได้เลยนะคะ ห้องน้ำที่นี่คือกว้างมาก พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลย สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะ ต่อไปห้องครัว บอกว่าห้องครัวที่นี่คือพื้นที่เยอะมาก โซนของห้องครัวคือพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวเราทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนมีลูกหมุนระบายอากาศให้เป็นที่เรียบร้อยวางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็น วางโต๊ะกับข้าวในนี้ได้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะมาก หมู่บ้านนี้ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนี่เลย แล้วด้านบนนะคะของห้องโถงเราทำเป็นฝ้าหลุมให้ ด้านบนตรงนี้นะคะ เราประดับตกแต่งด้วยไฟ แล้วก็มีฝ้าหลุมให้ด้วยนะคะ ต่อไปเชิญชั้นสองค่ะ ไปชมชั้นสองกัน หมู่บ้านทิพย์มณี บางคูวัดปทุมธานี เดินทางง่ายสะดวก เดินทางจากเส้นสามสี่ห้าก็ได้ เดินทางจากเส้นของบางคูวัด เส้นเมืองตัวเมืองปทุมเข้าออกได้หมดเลยทุกเส้นทางเลยนะ เข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลย เริ่มต้นจากชั้นสองตรงนี้นะคะ นี่เลยเรามีโคมไฟที่บันไดให้ด้วย ติดตั้งโคมไฟบันไดให้เป็นที่เรียบร้อย ห้องนอนห้องแรกหันหน้าหันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนกว้างมาก ให้มาดูเลยนะคะ ว่าที่นี่ห้องนอนสองห้องนอนแต่ได้ห้องนอนที่กว้างมากๆเลย ห้องนอนนี่หันทางด้านหลังของตัวบ้าน แล้วที่สำคัญด้านหลังของตัวบ้านไม่ชนใคร ด้านหลังบ้านไม่ชนใคร เปิดหน้าต่างมาคือลมดีมาก ด้านหลังไม่ชนใคร นี่เลยห้องนอนกว้างมาก ต่อไปห้องน้ำชั้นสอง ห้องน้ำชั้นสองกว้างมากนะ ใครที่ชอบห้องน้ำกว้างๆ แนะนำโครงการนี้ได้เลย โครงการน่าอยู่มาก แล้วก็ได้ได้พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัวคือพื้นที่เยอะมาก กว้างทุกห้องเลยนะคะ ห้องน้ำกว้างมาก ห้องน้ำคือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลย สุขภัณฑ์นัดก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งหมดเลยอ่ะต่อไปห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านคือห้องนี้เลย บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นี่เลยแถมมีระเบียงให้ด้วย มีระเบียงด้านหน้าออกไปให้ด้วยนะคะ ปรับปรุงรีโนเวทให้ใหม่พร้อมเข้าอยู่ ปรับปรุงรีโนเวทให้ใหม่พร้อมเข้าอยู่ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจดจำนอง ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยเพียงแค่มีสลิป รายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปเราบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีด้วยค่ะ สนใจหมู่บ้านทิพย์มณีทักหานัดได้เลย ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวัน หมู่บ้านทิพย์มณีบางคูวัดปทุมธานีค่ะ.